สวัสดีครับ ผมศิริมงคล ศิษย์หม้อน้ำครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
อืมซ้อมอยู่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ค่ายศิษย์หม้อน้ำครับ
อยู่ที่จังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ๋ออยู่ศรีสะเกษมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็เพชรซัมสันแล้วก็พี่ที่ค่าย
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยๆประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับเนี่ย
มวยเข่าครับ
และอย่างวันนี้เราเจอกับเมโท เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
ฝีมือแข้งซ้ายดีครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ ต่อยไปเรื่อยๆ
ก็คือไปตามสไตล์เราเนอะแต่ต้องเก็บแข้งซ้ายเขาอยู่
เก็บแข้งซ้าย
เออแล้ว จังกรปีโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหนครับ
ต่อยที่อตกครับ
อตกอ๋ออตกนนท์ใช่ไหม
ครับ
วันนั้นเจอใคร
เลียวนาด
เป็นไง
ชนะครับ
อ๋อชนะเข้ามาตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อย ร้อยสิบเอ็ดครับ
แล้วนี่ต่อยร้อย ร้อยสิบสิบเจ็ด
ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งวันนี้จะมาเกินหรือมาขาด
ก็เกินครับ
อ๋อมาเกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ประมาณ ปอนด์หนึ่ง
อืมก็คือเหมือนแบบวิ่งออกกำลังกายหน่อยว่างั้นเถอะเนาะมายืดกล้ามเนื้อหน่อย
ครับ ครับ
ก็คือแบบดีกว่ามาแล้วมันพอดีมันเหมือนไม่ได้ขยับเลย
ครับ ครับ
อืมแล้วอย่างเรา ต่อยวันนั้นเสร็จก็หยุดเลยใช่ไหมโควิด
หยุด หยุดเลยครับโควิด
อ๋อหยุดไปหมดกี่เดือนของเรา
ก็ เกือบปีครับ
เกือบปีเลยเหรออืมแต่ก็ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ก็อยู่ที่ค่าย
อยู่ที่ค่ายอย่างเดียว
อืม ตอนนี้คิดว่าร่างกายเราเป็นไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่แน่นอน
ครับ ครับ
อืมวันนี้เราต่อยคู่สองช่องทูด้วยเนาะ
ครับ
อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ก็ห้าสิบไฟต์หกสิบไฟต์ครับ
ห้าสิบ ห้าสิบหกสิบไฟต์ได้
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ขอกำลังใจเชียร์ ศิริมงคล ศิษย์หม้อน้ำนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ เต็มที่ครับ
ครับขอบคุณน้องชาย